การทำหน้าใสเรือ,เ,อเป็นบักต้องที่นี่ที่เดียวเด้อที่นี่คือแกงดีผีเมืองโคง ดอนเดดดอนค่อนสิป้าไปเบิ่งก็ส่วนตัวก่อยไปซื้อก็อไว้บ้านแม่เท่าพ่อเท่าไ่อ าะมูไข่เด้อนี่เด้อมูเขาคือไว้มูเขาจองไว้ไวแล้วอันนั้นก็นแม่นนั่นนะจะน้อยไปบ่งกอมองไข่ยจองไว้ปีนั่นไปบังกอธิาวาไข่จองวังปีกลายไปชื่นเนี่ Cảm ơn quá phá lăng này. ไเชือดดอนที่ว่าต่อ,าอยจืดอในปีกนนออ่อนนะเนาะเนี่ยใครหดดอนนี่ย เสาหัวฝรั่งได้เป็นหนองเด้ทำให้ตะกอนหัวฝรั่งกระเจาเห็ดตานจิัวมากนะคุณแม่หัวฝรั่งคือกันแม่ตัดกันนะครัเสา แต่ว่าเขามาเบื้องนี้มันหนาจะบวยห็นบันไดดอกพี่น้องป็นเสาเนี่ยนอนนี่ยเสานี่เป็นเสาหินสมัยสงครามคนแหละฝรังเฮ็ดวัวขามเนาะพี่น้องเนาะบ่สำเร็จนี่เกาะหนึ่งนี่พี่น้องนี่เกาะหนึ่งนี่ยเนี่ยจะมันก็ยังแหละ โ oh, อ้ว่าก็ยังพ<ๆ>ูดแต่ว่าเกาะเกาะหลเกาะไหลแกะอีวนี้นี่แหละเกาะส่วนตัวเขารวยเลยเขามีเกาะส่วนตัวตีไปไซตก็ต้องพามือตีมือเนื้อก็ต้องพามืออูนควาฝรั่งพี่นอ้องควาฝรัง่ง เห็นมโนควอบฟลังนี่สมัยตะกี้คุณพี่บอกพรเจ้าสางควอบฟลังเป่าผู้จักว่าแต่ควอบฟลังเนาะพี่น้องเนาะเบากค้ว่าท่านเกิดคุณแหละและสมัยสงครามคุณควอบฟลังอันนี้เป็นบ้านดอนนาเดดอนเด็ดเออเนี่ยเลยดอนเด็ด เดี๋ยวไปพุน่นนลยแม่บันเดินค้อนอหนำพุน่นลกเลยอ่อพอพลังอยากไปขึ้นเด้นี่อยากไปขึ้นนั่งเบิงนางกรโต,ตุ้นตุ้มยอด,ดส่วนร้ายในแมนมานักท่องเที่ยวเขาจะไม่ลินเดินเดียดอนค้อนเนาะมางีนแมนมาเรยารถใหญ่เด้อพี่น้องเด้อเารถใหญ่ ไปอ่าดนเดดดดนขอนเอาไปดนขอนไม่ว่าเสารถยักษ์รถมอไซค์รถทิปนั่นน่ะแบบนั้นนาะสุดยอดหลายคักอีหลีสามลิมหนัง ันสนกันเนาะแน่นอนคืนมันสนกันคืนน้ํามั้ยมันสนกันเดี๋ยวฝรั่งนักท่องเที่ยวมาหมอสิฮอดเกาะเฮาแล้วก็ไปจองก็ส่วนตัวได้สิบอกก็ส่วนตัวไปเด้อสิฮอดแหก็ส่วนตัวบ่กู สุดยอดลายชื่เอเพื่อมาๆพี่น้องคนใดมาเที่ยวมาเที่ยวได้นาะมาทางอุบลหรือว่าทางใดก็ได้แต่เป็นคนไทยมาทางอุบลก็ได้เป็นคนเล้าก็ดีเนาะอ่าเล่ามาไทายไทยไทยมาเล้ากับโป้วาซากับขอใจกันโย่่อยเจ้าคอยเจ้ากัน ม,มันมิมองตื่นๆเด้อพี่น้องเด้อมันจะมีหินเนาะเมื่อกี้เห็นหินอยู่เอ้พี่น้องมอชอดเกาะไอยแล้วเกาะไอยแล้วเกาะที่ว่าไข่จองตะกี้เนาะพี่น้องเนะาะมอชอดเกาะไอยแล้วใจเบิง้งเกาะที่ว่าตอนไข่จองในสมัยสงครามหมดแหละตืดจะน้อยเฉยเบิ้องนี้เกาะที่ว่าไข่จองน่ะ cộng phải chọn đến có hẳn phải chọn ô bên này có bao cổ tròn này nè có bao cổ tròn nữa Wow Oh my god, như itu. ฝรั่งฝรั่งสุดยอดสุดยอดแล้วครับฝรั่งเอ้ยแถวนี้น้กเตื้นเตือนไปนองเลยแถวนี้หนักตื้นๆเลยตื้นๆเตือนเอ๊ะหนแล้วมองที่ว่าเบาโกจ้องเอ๊ะมองคอยจ้องหอนแล้วหอนแล้วก็ก็ส่วนตัวเขาได้เนี่ย นี่แหละก็ส e ่วนตัวบ๊อกกูนี่นี่ก็ส่วนตัวบ๊อกกูเห็นบ่นี่แหละก็ส่วนตัวเฮนบ๊อกก็ส่วนตัวบ๊อกกูขักบ่อือสุดยอดบ่เจ้าะก็ส่วนตัวได้ฮันเด้อร์ไปยังมากมาเบิ่งได้ก็ส่วนตัวของบ๊อกกู จองมาแต่สมยชุงข้ามมนเลยที่นี่ทีเดียวเนาะจะว่ามีเกาะลายที่สุดซีพันดอน4ีพันดอน4ีพันดอน4อนีพันเกาะต่ว่าไข่จองส่วนตัวไข่เกาะหนึ่งเกาะเดียวนันแหละ เบิ่งอ่าเฮือนเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเฮือนทางนี้เด้อเฮือนเก่าแก่เลยเฮือนแต่สมัยสงครามโอ้โหหลังโอ้โหขื่นมันสดกันเห็นบอขื่นมันสดกันเอ้โหอดแล้วหอดอีกเมืองหนึ่งบ้านหนึ่งนี่หอดแล้วบ้านหนึ่งอี่ลายแห้ง bạn một bạn một, oh, mẹ ông siêu boy, rồi lái được pha lăng này mà theo lái hang thang này pha lăng này, mà kéo rất dễ ว่าแต่ละลังบาดมันจะแตกต่างกันหลายเป็นเฮือนที่ว่าเก่าแก่ดังเดิมนะแต่ก็มีต้นท้าใน่เนาะนี่แก้มท่าเบื้องนี่ก็เพื่อนในหลายกระหมูเพื่อเพื่อนนะนั่นนอกออเพื่อนตุง้งติง้ง คือเฮือนกัมพูชาเด้กเห็นมาเฮือนกัมพูชียินดีต้อนรับด่อนคอนเบิ้งลุ่มก็เป็นครัวได้เป็นหองเด้อคุณลุ่มม er. ีครัวขามเนาะสะพานนะสะพานรถไฟเก่าแมนสะพานรถไฟเก่าครัวธาม แล้วดอนผ่อนมีมอไซค์บอลรถทิพย์เนี่แม่นบักอ่มีมีมอไซค์กับจักรยานเหรอจักรยานไม่เนี่ยรถทิฮะจักรยานน่าจะไม่รถทิพย์มีรถทิพย์กับรถจักรนี่แหละบ้านข่อยเออบ้านข่อยอรถทิพย์กับรถจักรบ้านเข้าเอินมอไซค์กับจักรยานมีให้เชา่า ที่นี่ตอนรับเดินคอนดินค้นมีเกาะส่วนตัวบอกนด้บอ้โอ้เออเอเลิกวันใดได้โดดไปหนกระถ่มหัวัวแล้วขนขนแม่ อย่งบอกปูนกับขี้ผึ้อแบกปูนเลาเชื้อเทือนนี่แหละน้ำลลมันไหลลงหุ่นเลยลงปูนแหละน้ำมันไหลลง ดีดอนคอนเนาะยินดีตอนห้าบ,บอนไตรีสอร์ทที่พักโรงแรมแคมทาในแม่นว่าที่พักเบิร์ดเดอร์พิน้องเดอร์แคมทาครับยังเจ๊กแจ๊จ๊อยู่นี่ครับเป็นตาลุกหรอือง่าอีกเปรอบที่สองที่สามอี่นะครับรปากเลยเห็ดเป็นเชิงอยู่กต่จากมาทั้งเขาจริงๆเขาจาะหอดตั้งแต่กสองมุมเสาครับแต่ว่าปากนั่นนี่คอลมอยู่ก็เรื่อย มอแล้วหอดดอนขอดเลยลงเหื่อมาเนาะก็จะมีที่ผักเลยแถวนี้เลยม,มีที่ผักอีกมีที่ผักอีกมีรลดุดลากอีกมีรถุถีบให้เศ้าย่านกระจัก ามาเท่าไรเจ้านายสามสิบพันถีนเบเท่าจะขี้แม่ไหม่วงคานสองแสนกี่ในจีคุนอันใหญ่เลยคนปุ๋ยอันใหญ่ขผมสองแสนแม,นม,แมน่นไหมพวงคาดความมีหลายแบบแบบเป็นมอดไ์ธรรมดากันนี่อย่ยาอย่าบัดบัตรมีคนไปมีคนไปถีบก่อนแล้วจึงมาจ่ยายเงินถีบก่อนมองที่ว่าท่องเที่ยวมองรีสอร์ทนี่ สุดยอดไล่ผู้ใดอยากมาผักมาพักด้อฮะบอลบอลเอบอลไตรีสอดเออบอลไตรีสอดบอลไตรีสอทมาพักตัดลองตูดท่านแดกตดลองตูดคอยๆเรื่อยๆับลกล

เดนเลยเดินเลยเอาต่อไปเอ้ยดืดเ่า,า,ามือขึ้นนะเอาุ้มโอ้โหให้กพับก่อ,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 อนนะแอบนอนได้ <laughs> <laughs> ่วยเลยสิ คนก็ะลอยน้ำเป็นเรต้องยัดเออว้าวที่สูงลฮ่าไอยองเซ you <sweak>